สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแดน มาแต่นา อัน เอฟ ซี ว่า ให้บ่าวแดน ไปสูบสระนำ เอฟ ซี แต่บ่าวแดนก็บ่ว่าง บ่าวแดนก็เลยไปหา เอฟ ซี ยามค่ำ บ่าวแดนได้ปลาดุกมา โลหนึ่งครับปลาดุกนา เอฟ ซี ว่าให้เฮ็ดเมนูปลาดุก ให้ชมนำแหน่ บ่าวแดนก็สิ เฮ็ดเมนูปิ้งปลาดุกให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง แต่เมนูมื้อนี้นี่ บ่าวแดนสิ ปิ้งปลาดุกนา กินกับตำส้ม ใส่หน่วยบักกอก สวัสดีครับ มื้อนี้ บ่าวแดนมาแต่นา เอฟ ซี พอดี เอฟ ซี ฝาก ปลาดุกนา โลหนึ่ง อู้ก็หลายโตเลยครับปลาดุกนา วันนี้ เอฟ ซี บอกว่า ให้บ่าวแดน เฮ็ดปิ้งปลาดุกนา ให้ชมให้กินนำแหน่ บ่าวแดนก็ จัดให้ แต่บ่าวแดนก็สิมีตำบักหุงใส่หน่วยบักกอก แต่ตอนนี้บ่าวแดนก็สิเอา ปลาดุกไปขั่วก่อนเสร็จแล้วครับ ปลาดุกบ่าวแดนก็ขั่วมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่บ่าวแดนก็สิบ่ทันได้ปิ้งนะครับบ่าวแดนก็สิใส่เกลือก่อนจักหน่อยสิหมักเกลือจักหน่อย เพื่อบ่ให้ ปลาดุกเฮาไหม้ ใส่จักหน่อยครับ บ่ บ่บ่ใส่หลายครับ ใส่จักหน่อย ใส่เพื่อความนัวอืม อันนี้ก็สิคลุกใส่ ปลาดุกโลนึงได้พี่น้องปลาดุกนาโลนึงเลย โอ้งามๆเลยปลาดุกนา เดี๋ยวเอามาปิ้ง ปิ้งไฟอ่อนๆเลยครับอย่าปิ้งไฟแห้งเพราะว่ามันสิไหม้ ปลาดุกยามนี่สิมัน นัว หอม ช่วงนี้บ่าวแดงก็สิปิ้งก่อน บ่าวแดงก็สิไปเตรียม เครื่อง อุปกรณ์ที่ ตำส้ม มาเตรียมเครื่องตำส้มเรียบร้อยแล้วครับเครื่องตำส้มของบ่าวแดงก็สิมี บักพริก กระเทียม บักนาว มะเขือเทศ หอมเปรย์บ่าวแดงสิใส่หอมเปรย์ไปนำ บักกอกบ้านเฮา บักเอิครับนี่บักเอิ บ้านพี่น้องเขาเอิ้นจังไดเนาะครับบักเอินี่ ที่ว่าหน่วยมันเป็นขนๆนะครับ เครื่องปรุงของบ่าวแดงก็สิมี น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกบ่าวแดงต้มสุกแล้วครับบ่าวแดงก็เลยใส่ขวดไว้ ผงนัว น้ำปลา ที่ขาดบ่ได้ก็คือบักฮุงเฮาครับบักฮุงเฮาเก็บมาใหม่ๆ ก็สิตำให้พี่น้อง ได้กินนำบ่าวแดงบ่ทันได้ตำได้ครับคันมันตำไว้ มันสิเฮ็ดให้ จืด บ่แซ่บ ให้ปลาดุกสุกก่อน เฮาจึงค่อยตำพร้อมกัน กินกับข้าวเจ้าก็ได้กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ปลาดุกก็สุกแล้วครับ สุกเรียบร้อยแล้ว ปลาดุกนาเฮาย่างไฟฮ้อนๆปลาดุกนาเฮา มันแห้งครับ เหลืองเป็นตาแซ่บจะได้พี่น้อง บัดนี้ปลาดุก ปิ้งสุกแล้ว บ่าวแดนก็สิไปตำส้มมา บัดนี้ก็สิตำส้มเลยครับพี่น้อง บ่าวแดนก็สิใส่พริกไปก่อนครับ ใส่พริกไปก่อนกระเทียม เทียมครับ พริกบ่าวแดงสิบ่ใส่หลายครับ สิให้ ลูกสาวกินนำครับ ให้บ่าวแดนตำก่อนนะครับ ตำเสร็จแล้วครับ บ่าวแดงก็สิใส่ บักฮุงได้ครับบัดนี้บักฮุง ใส่บักฮุงครับนี่ใส่บักฮุง ใส่ลงไป ลงไป มะเขือเทศครับ มะเขือเทศมะเขือเทศใส่จากสองหน่วยครับ มะกอกครับ บักกอกนี่สิเฮ็ดให้นัวเข้มข้น แซ่บได้พี่น้องแซ่บ บักกอกบ่าวแดงก็สิใส่สักสองหน่วยคือกัน ให้สองหน่วย นี่ บ่าวแดงก็สิใส่หน่วย บักเอินำครับ ทางบ่าวแดนเอิ้นหน่วยบักเอิ พี่น้องก็ คอมเมนต์มาเบิ่งด้วยครับ ว่าทางบ้านพี่น้อง เขาเอิ้นว่าชื่อจั่งใด มะนาวบ่าวแดงก็ใส่บ่หลายดอกครับ เพราะว่าบักเขือเทศบักเอิมันก็มีความส้มอยู่แล้ว บักกอกก็มีความส้มอยู่แล้วบ่บ่าวแดงก็สิใส่ ชิ้นหนึ่งครับบีบลงไป ที่ขาดบ่ได้หอมเปรย์ครับ ลองสูตรบ่าวแดนอีสานใต้หอมเปรย์ ใส่กับตำส้มบักหุ่ง สุดแซ่บเลยพี่น้อง ถ้าเบิ่งพี่น้อง ที่ขาดบ่ได้ครับผงนัว ผงนัวบ่าวแดนบ่ใส่หลายเด้พี่น้อง บ่าวแดนใส่จักหน่อย บ่าวแดนสิบ่ค่อยมักผงนัวปานใด แต่บ่าวแดนก็ มัก ใส่แต่ก็เฮาอย่าไปใส่หลายคันใส่หลายนี่ บางคนเขาว่าใส่หลายแซ่บหลาย มันบ่แม่นเลยครับเลี่ยนครับเลี่ยนใส่แบบพอดีพอดีครับ ใส่ส่ำนี้ครับพอดี เฮาก็คำนวณตามปริมาตรของวัตถุดิบเฮาว่าหลายหรือน้อย ใส่ลงไป น้ำปลาแดกครับพี่น้อง น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกเราเดี๋ยวสิใส่ประมาณสองทัพพีครับ ความนัว ปลาแดกบ่าวแดนต้มมาแล้วครับ ต้ม ต้มสุกแล้วครับ ลงไป สมุนพ่อครับ น้ำปลาจักหน่อย พอครับ วันนี้ บ่าวแดนกับสีตำได้ครับวันนี้ จังไดพี่น้อง จะแสบบ่พี่น้องเอ้ย เอ้ย มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมากินน้ำกัน กินน้ำกันมากินน้ำกัน เดี๋ยวให้บ่าวแดนชิมก่อนครับ นวดเลยพี่น้องนวดแล้ว นวดแล้วครับ มาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ มากินข้าวกับบ่าวแดน ข้าวฮ้อนๆครับ ข้าวฮ้อนๆมากินกับบ่าวแดน สมครับ ปิ้งปลาดุกนาครับพี่น้องเอ้ย น้ำลายไหลว่าพี่น้อง อืม อุ้ยจังจะนับ แสบหลาย แสบหลายแสบหลาย มามามาพี่น้องมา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  แสบหลาย อืม มามามาพี่น้อง เอฟ ซี มา ดุกหน้าครับ ใส่มือนะครับ อืม ผักกับกระลำครับ มากินกับเบาแดนครับ อืม ปิ่งปลาดุกนา ตำส้มบักหุ่ง แซ่บบักกอก หน่วยบักเอ๋อนำ แซ่บ พี่น้องเอ้ยแซ่บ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  ทำยังไงเลยพี่น้อง อืม แซ่บหลายครับ ตอนนอน เบาเนี่ยก็ห่อนนะ ก็ห่อนครับ ปลาดุกนาครับนัวๆ ทำยังไง อืม อืม จานครับ อืม จับร้ายพี่น้อง มากินน้ำบะแดงครับ คลิปนี้ ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ถึกใจ ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้เบาแดงนำแน่ แต่พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆ คลิปนี้ เบาแดงกะสิขอลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ